คลิป มาเข้าร่วมนะครับ
คุณทำอะไรครับเนี่ย
เชิญผมขออนุญาตเชิญ ซุปเปอร์ฮีโร่ฮักกับสไปเดอร์แมน สาธิตคลิปนะครับในตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ให้เด็กได้เข้าร่วมนะครับ
ครับเดี๋ยวซุปเปอร์แมน
เชิญขออนุญาตให้ท่านซุปเปอร์แมนจับเวลาสัก 30 วินาทีครับ
ท่าที่ถูกต้องนะครับคือต้อง เข่าอยู่บนพื้น มือทั้งสองข้างอยู่บนพื้นลำตัวตรงขาจะไปไขว้กันด้านหลังนะครับ
เดี๋ยวเราจะมาดูกัน
ท้องจะไม่ติดพื้น
ท้องไม่ติดพื้นนะ
ไม่ติดพื้นนะครับไม่ติดพื้น
เราจะดูกันระหว่างเดอะฮักกับสไปเดอร์แมนใครจะมีความแข็งแรงมากกว่ากัน
พร้อม เริ่มครับ
30 วิครับหนึ่ง
โอเคนะครับนี่คือท่าที่ถูก
อันนี้คือท่าที่ถูกต้องแล้วเท่าไหร่ครับกี้40
ได้40
โอ้โหสุดยอดเลย
เก่งมากเก่งมาก
เราดูดีกว่าว่าจะมีนักเรียนคนไหน
ใช่
ได้มากกว่าเราไหม
นะครับ ต่อไปก็เป็นช่วงที่ประกาศ
รางวัลนะครับ
นะครับเรา และซุปเปอร์ฮีโร่หญิงแบบชั้นป .4 ถึง 6 ของเราให้ท่านซุปเปอร์แมนเป็นผู้ประกาศรางวัล
ครับสำหรับ หญิงป .4 ถึงป .6 ที่ได้นะครับ ได้แก่ เด็กหญิง พินดาวิรูหยานป .4 ครับ4ครับ ทำได้21ครั้งและเป็นนักกีฬาหรือว่าเป็นเด็กที่ทำท่าได้ดูดีมาก
สวยงามถูกต้องตามระเบียบ
รู้สึกจะเป็นนักยิมด้วยนะครับ
นะครับ และรางวัล
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพินดาวิดูหยาน ชั้นป .4/4 เลขที่ 14 วันนี้หนูจะมาวิดพื้น 30 วินาทีค่ะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21
ขอบคุณค่ะ